สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาทักทายกันอีกเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้มีเวลามาเจอกันบ่อยนิดนึงอย่าเพิ่งเบื่อน้องนะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะนี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หรือถ้าหากอยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดที่ปุ่มขอบคุณด้านล่างได้เลยค่ะ นันนี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะ มาค่ะทุกคน วันนี้เรามาถึง อี พี ที่สามสำหรับงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกแล้วนะคะ หลังจากที่ อี พี แรกพาไปอัปเดตงานก่อสร้างช่วงถนนหลานหลวง และ อี พี ล่าสุดคือ อี พี ที่สอง อัปเดตงานก่อสร้างช่วงถนนราชดำเนินกลางไป วันนี้ถึงคิวของงานก่อสร้างช่วงถนนเพชรบุรีและถนนราชปรารภแล้วนะคะ งานก่อสร้างล่าสุดได้เริ่มปิดเบี่ยงถนนเพื่อเริ่มงานก่อสร้างเหมือนกับจุดอื่นๆแล้วนะ จริงๆแล้วจุดก่อสร้างช่วงถนนเพชรบุรีเริ่มดำเนินการก่อนจุดอื่นๆอีกนะคะทุกคน แต่นั้นนี่เพิ่งจะมีเวลามาอัปเดตช้าหน่อยไม่ว่ากันนะคะ สำหรับจุดก่อสร้างก็จะมีการปิดเบี่ยงถนนหนึ่งช่องจราจรเหมือนกับจุดอื่นๆเลยค่ะ เพื่อดำเนินการรื้อย้ายสาธารณูปโภคและล้อมย้ายต้นไม้ออก เตรียมพื้นที่ก่อสร้างเต็มรูปแบบต่อไปค่ะ แต่ช่วงนี้อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าจุดอื่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะต้องมีการรื้อสะพานข้ามแยกมากถึงสองสะพานด้วยกัน คือสะพานข้ามแยกประตูน้ำและสะพานข้ามแยกราชเทวีค่ะ เป็นงานรื้อเพื่อเตรียมก่อสร้างรถไฟฟ้าเท่านั้นนะคะ และเมื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าแล้วเสร็จก็จะมีการก่อสร้างสะพานข้ามแยกกลับคืนมาเหมือนเดิม ปกติช่วงถนนเพชรบุรีรถติดโคตรโหดอยู่แล้วนะคะ <laughs> ไม่อยากจะนึกถึงสภาพต่อจากนี้ไปเลยค่ะ สาหัสแน่นอน เหมือนเดิมค่ะ สำหรับใครที่มีความจำเป็นต้องใช้เส้นทางก็ขอให้ระมัดระวังกันเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ ช่วงนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงอดทนรอกันก่อนนะคะ สำหรับงานก่อสร้างช่วงถนนเพชรบุรีและถนนราชปรารภ เป็นหนึ่งในงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตก ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยจะเป็นงานก่อสร้างรถไฟฟ้าแบบใต้ดินค่ะทุกคน สำหรับงานก่อสร้างบนถนนเพชรบุรีจะเป็นที่ตั้งของสถานีถึงสองสถานี สถานีแรกคือสถานีราชเทวี โอ อาร์ ศูนย์แปด ค่ะ ตั้งอยู่ใต้ถนนเพชรบุรีบริเวณซอยเพชรบุรี ห้า ก่อนขึ้นสะพานข้ามแยกราชเทวี และยังเป็นสถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีราชเทวีอีกด้วยค่ะ สถานีต่อมาคือสถานีประตูน้ำ โอ อาร์ ศูนย์เก้า ตั้งอยู่ใต้ถนนเพชรบุรีด้านหน้าห้างฟีนิกซ์ประตูน้ำหรือพันทิพย์พลาซ่าเดิมค่ะ ส่วนบนถนนราชปรารภเป็นที่ตั้งของสถานีราชปรารภ โอ อาร์ สิบ โดยตัวสถานีจะตั้งอยู่ใต้ถนนราชปรารภค่ะ บริเวณสี่แยกหมอเหลงไปจนถึงแยกปากซอยรางน้ำ และยังเป็นสถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Link อีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้งานก่อสร้างอาจจะไม่ได้คืบหน้าอะไรมากมาย เพราะเพิ่งเริ่มก่อสร้างได้ไม่กี่วันเองค่ะ แต่ต่อจากนี้ไปจะได้เห็นงานก่อสร้างเต็มรูปแบบเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ถ้าไม่เบื่อกันซะก่อนเดี๋ยวนันนี่จะพามาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะสำหรับใครที่รับชมมาจนถึงตอนท้ายนะนี่ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจก่อนได้นะ นันนี่สัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆมีประโยชน์มาให้รับชมแบบนี้อีกเช่นเคยค่ะ ส่วนวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ค่ะ บาย